เกี่ยวกับเรื่องประจำเดือนของเด็กสาวนะครับ อายุ 20 ปี ประจำเดือนไม่เคยเลยที่จะมาตรงเวลา ประจำเดือนหนูมาครั้งแรกอายุ 15 นะฮะมา 10 วัน หลังจากนั้นก็มาบ้างไม่มาบ้าง หนูมีคำถามว่าหนูผิดปกติอะไรหรือเปล่าคะ และจำเป็นต้องไปหาหมอไหม ถ้ามีประจำเดือนนี้หนูจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมีลูกยากหรือเปล่าแหมอายุแค่
แม่
20 นี่ plan ahead
โอ้โหนะครับเดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่นี่เขาเรียกว่ามี
ไปเรียบร้อยแล้ว
vision มีวิสัยทัศน์นะครับ
ครับ
อยากจะเรียนน้องๆครับอาจจะไม่ใช่น้องคนนี้คนเดียวนะครับว่าการมีประจำเดือนผู้หญิงเนี่ยนะครับมันจะเริ่มต้นเหมือนกับเราเปิดสวิตช์พัดลมครับเดี๋ยวนี้อาจจะอยู่ห้องแอร์นึกไม่ออกลองไปหาพัดลมแล้วเปิดดูตอนเปิดใหม่ๆมันจะหมุนตอกแตกตอกแตกตอกแตกไม่เข้าที่เข้าทางนะเดี๋ยวกว่ามันจะเข้าที่เข้าทางเนี่ยมันถึงจะหมุนเรียบสม่ำเสมอเห็นไหมครับแล้วถ้าเกิดเราจะปิดสวิตช์พัดลมเมื่อไหร่นะสวิตช์พัดลมมันจะต้องตอกแตกตอกแตกก่อนถึงจะเข้าที่เห็นไหมครับวัยรุ่นกับวัยทองเนี่ยเหมือนกันความจริงไม่ต้องเถียงกันนะ
อ๋อผมเข้าใจแล้วหมอพูดถึงพัดลมร้านข้าวต้มใช่ไหม
ร้านไหนก็ได้ให้เป็นพัดลมใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้น
ที่มันเพดานนะเพดานนะ
ตอนเริ่มมีประจำเดือนใหม่ๆเนี่ยมันจะมาบ้างไม่มาบ้างขี้เกียจมาหยุดไป3
ค่ะ
เดือนเดือนนี้โผล่มันมา3 รอบอะไรอย่างเงี้ยนะพวกนี้เกิดเนื่องจากรังไข่ยังไม่มีการตกไข่ที่สม่ำเสมอ เมื่อรังไข่เกิดการตกไข่สม่ำเสมอเมื่อไรเนี่ยนะครับประจำเดือนก็จะมาเป็นรอบสมบูรณ์นะครับทีนี้สมัยก่อนเขาเรียกว่าวัยเบญจเพสเคยได้ยินไหมฮะวัยเบญจเพสคือ 25 นะครับเมื่อเริ่มผู้หญิงเริ่มเข้าวัยเบญจเพสเนี่ยส่วนใหญ่แล้วประจำเดือนจะมาเป็นปกติเวลานั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นในทางธรรมชาติในทางวุฒิภาวะทางอะไรถึงบอกว่าผู้หญิงเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการที่จะมีบุตรก็คือช่วงอายุ 25-30 ปีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก่อนหน้านั้นเนี่ยประจำเดือนมันทิ้งยังมาไม่เป็นปกติอยู่นะครับนะก็ไม่ต้องตกใจนะครับถ้าไม่ได้ออกมากพักๆจนกระทั่งซีดไปเลยก็ไม่เป็นอะไรวิธีการที่น้องๆจะทำให้ประจำเดือนมันมาได้เร็วและสม่ำเสมอก็คืออันที่หนึ่งต้องพักผ่อนให้พอเพียงครับการนอนหลับแต่หัวค่ำเนี่ยสำคัญมากน้องๆทั้งหลายเนี่ยเป็นห่วงเหลือเกินเรามักจะชอบนอนดึกกันแล้วเราก็จะพยายามตื่นกันสายๆอันนั้นมันผิดลักษณะการไปสุขภาพที่ดีครับเราต้องนอนแต่หัวค่ำแล้วก็ตื่นเช้าจะทำเพื่อทำให้ระบบฮอร์โมนเพศต่างๆเนี่ยมันทำงานดีเพราะเวลาที่เรานอนหลับเท่านั้นเองที่ระบบการควบคุมการตกไข่การสร้างตัวสีการสร้างฮอร์โมนเพศชายมันถึงจะมาเป็นปกติ
ครับ เพื่ออะไรครับ อ๋อ
นะครับเดี๋ยวนี้เห็นไหมถึงมีลูกยากมีประจำเดือนไข่ไม่ตกอะไรกันไปหมดก็เพราะชีวิตมันเปลี่ยนไปถ้าเกิดว่าออกกำลังกายสม่ำเสมอนอนพักผ่อนให้พอเพียงดูแลสุขภาพให้ดีเดี๋ยวประจำเดือนก็มาเป็นปกติเอง
ค่ะทีนี้ที่น้องก็ถามนะคะบอกว่าถ้าประเภทประจำเดือนมาบ้างไม่มาบ้างคือจริงๆคำตอบของอาจารย์ก็คือว่าเป็นเรื่องปกติที่อาจจะพบได้มันมีผิดปกติไหมคะที่ต้องไปหาหมอเพราะว่าถ้าอาการอย่างนี้ก็คือจริงๆแล้วคือไม่จำเป็นต้องไปหาหมอใช่ไหมคะ
ครับครับยกเว้นว่ามีอาการปวดท้องมากคำพบก้อนในท้องนะครับหรือว่าประจำเดือนนั้นออกมามากจนกระทั่งซีดอย่างนั้นต้องไปหาคุณหมอถ้าไม่อย่างนั้นไม่เป็นอะไรครับ
ค่ะก็รอเวลาไป
ครับรอเวลาเดี๋ยวถึงเวลาก็มาเอง
นะคะ ค่ะ
เป็นผู้หญิงนี่ลำบาก
ลำบากครับเกิดเป็นผู้หญิงแท้จริงแสนลำบาก
<laughs> แล้วเรื่องมีลูกยากเนี่ยล่ะคะเกี่ยวข้องกันไหมคะ
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับ